เคยเป็นทหารไหม
ความใฝ่ฝันอยากเป็นทหารอากาศเพราะตอนเด็กๆเคยขี่มอเตอร์ไซค์
เอ้ามันไม่เกี่ยวอะไรกับทหารอากาศนะปะโถลองมาทหารอากาศได้เปล่า
โอ้ยจำได้เป๊ะเลย
ได้ได้เป๊ะเลยนะ
ครับ
ลองให้ฟังหน่อย
ทหาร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 อากาศ
ร้องต่อสิ
จบแล้ว
มันจบยังไงอ่ะ
อากาศไง
เออร้องดีไปยืนข้างหลังเลย คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชื่อจริงชื่อสุมิตรดำรงหวังครับ
อืมอาชีพอะไรครับตอน
อาชีพรับจ้างครับ
รับจ้างอะไรครับ
ฆ่าคนครับ
แล้วมาชอบเล่นตลก ใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไร
เป็นตำรวจครับ
ลองมาตำรวจได้เปล่า
เป๊ะเลยครับ
ลองให้ฟังหน่อย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายค่ำคืนยืนกลางถนนโบกให้รถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย หน้าที่ของจราจรไม่ได้พักผ่อนนอนหลับให้สบาย
จราจร
ถึงแม้เงินเดือนจะน้อยไม่ได้สั่งคอยทำด้วยจิตใจ รถยนต์ให้จอดด้านขวามอเตอร์ไซค์ผ่านมาให้จอดด้านซ้าย
เอ้า
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเงินเดือนไม่พอตั้งด่านเอาก็ได้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายละเนื่องจากอ่า อ่ามันไม่รู้อ่ะถ้าเกิดมันมีต่อผมก็ทำต่อนะครับ แล้วก็เรื่องเปิดเทอมด้วย ผมจะลงคลิปช้าหน่อย บางทีก็จะเป็นสองอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ก็ท่านผู้ชมก็ต้องทนทนรอกันหน่อยนะครับ เนื่องจากมันเปิดเทอมจริงๆนะครับ ก็ ทนรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิปมาทำเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ นะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย